แต่ถ้าหากว่าเราจะมาวิเคราะห์กันให้ดีแล้วครับ ก็คิดว่าทรัมป์เนี่ย อาจจะยังไม่ยุติสงคราม เหมือนกับที่เขาเนี่ยมีการกล่าวไว้ตอนหาเสียงครับ หากว่าเราย้อนไปครับในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องการเล่นรัสเซียเหมือนกัน แล้วก็เล่นกับจีนเหมือนกัน แต่ว่าจีนเนี่ยมีการเข้ามาเปิดสงครามทางด้านเศรษฐกิจกับจีน แต่ว่าในขณะที่รัสเซียนะครับทรัมป์เองเนี่ยก็ต้องการเป็นเล่นงาน ที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธรัสเซียต่อต่างแดน เช่นการออกมาตรการคว่ำบาตรที่เรียกว่า ซี เอ เอ ที เอส เอ ครับกับพันธมิตรของสหรัฐ ที่ต้องการจะไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับอาจจะยังไม่ขอตัดว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการยกเลิก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครนนำมาเสนอกันต่อ กับสถานการณ์ในตอนนี้ครับมันก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเมือง ระหว่างประเทศครับ โดยเฉพาะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมา นายโดนัลด์ทรัมป์ ได้ใช้นโยบายการหาเสียงก็คืออยากจะต้องการยุติ สงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน เพราะทรัมป์ก็มองว่า อเมริกาเนี่ยนะครับจะต้องทำการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ก็คือการส่งอาวุธหรือแม้แต่เม็ดเงินนะครับอันมหาศาล ไปแก่ยูเครน ท่านผู้ชมครับในเรื่องนี้มันได้มีการถูกมองว่า สหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียวครับ ต้องจ่ายเงิน ไปให้ยูเครนเนี่ยนะครับทำภาระสงครามตลอดเกือบสามปีที่ผ่านมานี้มันก็มีมูลค่ากว่า เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับก็คือในด้านของสภาพยุโรปก็คือ อี ยู อี ยู หลายประเทศรวมตัวกันครับ มีการบริจาคเงินหรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ด้านการทหาร ให้แก่ยูเครนไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน ก็เรียกได้ว่าอเมริกาเพียงประเทศเดียวครับมีการบริจาคอาวุธให้แก่ยูเครนมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยก็ยังคงเป็นความหวัง เป็นที่พึ่ง ของชัยชนะ ให้แก่ฝั่งยูเครนหรือยูเครนอาจจะมีแผนการที่สามารถสร้างสันติภาพได้ หากพวกเขาก็มีความคาดหวังว่า สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกเหล่านี้โดยเฉพาะในโซนยุโรปนะครับ ต้องช่วยกันหนุนต่อไป ในเรื่องของการมาทำภาระสงคราม แต่ว่าในช่วงเวลานี้ครับยูเครนเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความร้อนๆหนาวๆอยู่บ้างนะครับในแง่ที่บอกว่า ยังไม่รู้อนาคตของตนเองครับหลังจากที่ทรัมป์นั้น กำลังจะก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนใหม่ และทรัมป์เนี่ยอย่างที่กล่าวว่าเขาเคยพูดถึงนโยบายการหาเสียงแบบนี้โดยตลอด ยูเครนก็มีความหวั่นกลัวครับ คือหากว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีแรงสนับสนุนต่อยูเครน ก็ทำให้ยูเครนเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเสียขวัญเป็นอย่างมาก แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือยุโรปฮะ ยุโรปเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาก็ยังคงออกแรงครับสนับสนุนยูเครนอยู่ แต่ว่าเรื่องนี้ครับมันก็ยังมีเรื่องที่มันมีความซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมือง แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับทางด้านของนายโจเซฟบาเรลหัวหน้านโยบายการต่างประเทศของยุโรปนะฮะก็ได้มีการมาเยือนกรุงเคียฟเพื่อต้องการมาให้หลักค้ำประกันว่าหากว่าอเมริกาเนี่ยนะครับไม่มีแรงสนับสนุนต่อยูเครนต่อไป ชาติยุโรปหลายชาติครับก็ยังคงอยู่เคียงข้างยูเครนต่อไป ซึ่งทางด้านนายโจเซฟบาเรนนั้นก็มีโอกาสครับมาพูดหลังจากที่มีการเยือนยูเครนอย่างเป็นทางการ การเยือนดังกล่าวนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากที่ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีก็จบสิ้นลงไป แต่ว่าจุดประสงค์ของการเดินทางมาเยือนยูเครนครั้งนี้ทางด้านนายโจเซฟบาเรนนั้นก็ต้องการจะแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่ายังไงครับสภาพยุโรปเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าสนับสนุนยูเครนต่อไป โดยที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับแม้แต่น้อย แต่ว่าในขณะเดียวกันครับทางด้านของนายจอเซฟบาเรนนั้นก็กำลังที่จะพ้นตำแหน่งเหมือนกันครับในช่วงเดือนหน้า แต่เขาก็ยังคงมีการพูดทิ้งท้ายว่าสภาพยุโรปนั้นก็ยังคงมีความจำเป็นนะครับจะต้องเดินหน้าปกป้องการลุกลานจากรัสเซียต่อยูเครนอย่างแน่นอน ก็เลยยังไม่รู้ว่าแรงสนับสนุนที่มาจากสหรัฐต่อยูเครนนั้นจะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับก็อีกประมาณสักสองเดือนนี้ครับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ยังคงเหลืออำนาจอยู่สองเดือนนี้ก็เลยคิดว่าโจไบเดนเนี่ยนะครับน่าจะมีการตัดสินใจอะไรที่มันดีกว่านี้รวดเร็วกว่านี้เหมือนประหนึ่งว่าต้องการจะทิ้งทวนนะครับไปให้แก่ยูเครนอาจจะมีการสร้างโจทย์ให้แก่ผู้นำสหรัฐคนใหม่ก็ได้นะครับเช่นการเพิ่มเงินอาวุธหรือแม้แต่การอนุญาตนะครับให้โจมตีเป้าหมายทางทหารที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะดินแดนของรัสเซียซึ่งเป็นเรื่องที่ยูเครนนั้นก็มีการร้องขอมาโดยตลอดนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับก็มีการกล่าวถึงว่าหากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับยังคงซึ่งเอาไว้แรงสนับสนุนต่อยูเครนมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นหลักค้ำประกันว่ายูเครนนั้นก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะต้องทำการต่อสู้กับรัสเซียต่อไปในช่วงเวลาที่การเมืองระหว่างประเทศนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสั่นคลอน แต่ว่าเรื่องนี้ครับก็ยังคงมีความซับซ้อนนะฮะก็เพราะว่าผู้นำ ยุโรปนะครับอย่างผู้มหาอำนาจยุโรปเนี่ยก็คือ เยอรมนีเองหรือว่าฝรั่งเศสเองครับก็รู้สึกว่ามีท่าทีที่อ่อนลง เหมือนจะไม่ค่อยมีแรงมาสนับสนุนยูเครน เหมือนกับในช่วงต้นๆนะครับก็เรียกว่าเริ่มที่จะแผ่วนะครับหลังจากที่มีการปฏิเสธว่า อาจจะไม่ได้มีการส่งอาวุธอย่างสม่ำเสมอ ในขณะเดียวกันทหารยูเครนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกเขามีความเหนื่อยล้าจากการทำสงครามตลอดสามปีที่ผ่านมานี้ครับเรียกได้ว่ามีการทำสงครามโดยตลอด คือพวกเขาเนี่ยต้องไปสกัดแนวรุกที่มาจากรัสเซีย รัสเซียเนี่ยก็มีการเข้ามาถาโถมกำลังกันอย่างมากมายโดยเฉพาะพื้นที่ในแนวตะวันออก ก็มีการส่งทหารเข้ามายึด พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าน่าจะหลายพื้นที่ครับ ถึงแม้ว่าทางด้านของนายโจเซฟบาเลนนะครับก็ได้มีการออกมาให้คำมั่นสัญญาว่ายุโรปยังคงให้การสนับสนุน แต่ก็มีบางชาติครับ ที่ยังคงออกเสียงคัดค้านก็คือฮังการีครับฮังการีเนี่ยก็ยังคงเส้นคงวาครับ ตลอดสงครามที่ผ่านมาก็ยังคงมีการบอกว่าไม่ควรที่จะไปสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครน เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าจะมีการนำยุโรปนะครับไปพัวพันกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน สภาพยุโรปนั้นก็ยังคงมีเสียงแตกครับอาจจะไม่ได้หยุดแค่เพียงฮังการีเท่านั้นนะครับอาจจะมีชาติอื่นๆด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมันก็ขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าผู้นำสหรัฐคนใหม่นั้นจะมีท่าทีอย่างไรต่อเรื่องนี้ครับแต่ถ้าหากว่าเราจะมาวิเคราะห์กันให้ดีแล้วครับก็คิดว่าทรัมป์เนี่ย อาจจะยังไม่ยุติสงคราม เหมือนกับที่เขาเนี่ยมีการกล่าวไว้ตอนหาเสียงครับ หากว่าเราย้อนไปครับในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องการเล่นรัสเซียเหมือนกัน แล้วก็เล่นกับจีนเหมือนกันแต่ว่าจีนเนี่ยมีการเข้ามาเปิดสงครามทางด้านเศรษฐกิจกับจีนแต่ว่าในขณะที่รัสเซียนะครับทรัมป์เองเนี่ยก็ต้องการไปเล่นงาน ที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธรัสเซียต่อต่างแดนเช่นการออกมาตรการคว่ำบาตรที่เรียกว่า ซี เอ เอ ที เอส เอ ครับกับพันธมิตรของสหรัฐ ที่ต้องการจะไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซียเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับอาจจะยังไม่ขอตัดว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการยกเลิก ความช่วยเหลือยูเครนก็ได้แต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะน้อยลงครับคือแต่เดิมเนี่ยนะครับอาจจะมีการช่วยเหลือปีละประมาณสัก สองหมื่น ล้านเหรียญอาจจะลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น คือความช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยอาจจะให้เท่าที่จำเป็น ที่เกี่ยวข้องกับการมาทำภาระสงคราม